รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย ให้เป็นรัฐธรรมนูญของเราผ่านไปแล้วคืนวันแล้วร้ายปล่อยให้เป็นเรื่องเก่าวันนี้พวกเราเริ่มใหม่อยากมีรัฐธรรมนูญที่เป็นของเราวาดความฝันด้วยมือพวกเราร่วมใจอนาคตไม่ใช่ความฝันวัน ปัญหามันต้องมีทุกเรื่องทั้งร้ายและดีอยู่ที่เราช่วยกันก็คงจะดีถ้ามีกฎเกณฑ์เอาไว้กฎเกณฑ์ที่ทุกคนไทยจะใช้ไปแสนนานและประชาชนมามีส่วนร่วมโดยช่วยกันเพราะทุกๆเรื่องสำคัญก็มันเรื่องของเราได้เวลาที่เราทุกคนสร้างกฎขึ้นใหม่ให้เป็นรัฐธรรมนูญ คืนวันแนวร้ายปล่อยให้เป็นเรื่องเก่าวันนี้พวกเราเริ่มใหม่อยากมีรัฐธรรม จดัดทำมน,นูนของเราผ่านไปแล้วคืนวันแล้วร้ายป่อยให้เป็นเรื่ง กดเกณฑ์ที่ทุกคนไทยจะใช้ไปแสนนานและประชาชนมามีส่วนร่วมด้วยช่วยกันเพราะทุกๆเรื่องสำคัญก็มันเรื่องของเรารวมเกณฟ์คช่วยกันสร้างจารพัฒนาไม่ทับประชดปวไมาวแต่ถ้าทักแล้ววีดำไรถามจริงจริงอบรมแล้วพิงทำไม,มจะได้ไหม จะการเผยแพร่พัฒนาไทยทั่วทิติดอาวุธทางปัญญาคนดีดการศึกษาจากนาให้าเราต้างใจชมด้วยนั้ไปแสนไานและประชาชนมามีส่วนร่วมโดยช่วยกันเพราะทุกๆเรื่องสำคัญก็มันเรื่องของเราได้เวลาที่เราทุกคนสร้างกฎขึ้นใหม่ให้เป็นรัฐธรรมนูญของ อ่านไปแล้วคืนวันเลวร้ายปล่อยให้เป็นเรื่องเก่าวันนี้พวกเราเริ่มใหม่อยากมีรัฐธรรมนูญที่เป็นของ เรื่องบ่อยภาพนี้นะครับเราตั้งใจให้เกิดเพื่อความรักความสามัคคีของชาตินะครับขอให้ท่านรักกันไป้ม่ใช่รักงันก่อนจากกัน

พื่อการพึ่นสังคมขอให้ทุกท่านนะครับวยความสุขนะครับแล้วเราจะพบกันกต่างกับความรุยะทุกท่านสวัสดีทุกท่านครับสวัสดีครับเราเ,เชื่อมั่นว่าผู้ที่เขารับการอบรมเขาเขามีความรู้มีความเข้าใจนะครับในเรื่องการปกครองแบบประชาธิปไตยาทิศทางการปกครองแบบประชาธิปไตยที่แท,ท้จริงแล้วก็เป็นทิศทางที่แม่น้ําทั้ง5สายกาลังช่วยกัน สร้างให้เกิดขึ้นเป็นจริงในระบบการเมืองของประเทศน,นะครับเมื่อผู้เคารพการบารมมีความเข้าใจแล้วเนี่ยเขาก็จะสามารถนําไปเผยแพร่ต่อนะครับในสังคมของเขาตั้งแต่สังคมระดับเล็กๆไปถึงสังคมระดับกว้างนะครับเริ่มตั้งแต่ในภายในครอบครัวในชุมชนนะครับของตัวเองนะครับในหมู่บ้านของตัวเองความคิดต่างๆเหล่านี้เมื่อได้ถูกแพร่กระจายออกไปในวงกว้างเนี่ย จะมีผลนะครับต่อการที่เราจะพัฒนาการปกครองของประเทศไทยให้มีความเข้มแข็งแล้วก็ให้มีความยั่งยืนเราตั้งความหวังว่าการแก้ไขปัญหาให้บ้านเมืองครั้งนี้เนี่ยเราจะต้องทําให้การเมืองของประเทศไทยเนี่ยเป็นการเมืองที่มีความเข้มแข็งและมีความยั่งยืนอย่างแท้จริงนะไม่เช่นนั้นประเทศไทยก็จะไม่หลุดพ้นออกจากวงจรก่อกับนะครับเราไม่ต้องการให้ประเทศไทยมาเดินซ้ํารอยกับบริษัทเดิมๆอีกเพราะฉะนั้น การที่เราจะต้องช่วยกันสร้างตั้งแต่ความเข้าใจนี้ที่ทางถูกต้องแล้วหลังจากนั้นเนี่ยบรรดาผู้ที่ผ่านการอบรมถ้าท่านเข้าสู่วงการเมืองไม่ว่าจะเป็นการเมืองระดับท้องถิน่นหรือการเมืองระดับชาติก็ตามไอความรู้ความเข้าใจเหล่านี้ก็จะติดตัวเขาต่อไปในการที่จะเป็นตัวอย่างที่จะเป็นนักการเมืองที่ดีต่อไปในอนาคตได้ด้วยนะครับเรามุ่งหวังอย่างนั้น ผมพันจริเอกนิทัศนรอดคายปลัดองค์การบริหารส่วนบนบานงนางรีอำเภอพะวาจังหวัดพูดสงครามสิ่งที่ผมได้รับจากโครงการนี้ก็คืออันดับแรกผมได้รับรู้บทบาทหน้าที่ของสภานิติบัญญัติแห่งชาติหรือสอนชอนะครับมีบทบาทหน้าที่แทนสภาผู้แทนราษฎรแทนวุฒิสภา,าและรัฐสภา,าซึ่งเป็นบทบาทหน้าที่ที่มีความสําคัญ 2. ผมได้รับรู้ความคืบหน้าของการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ผมเห็นได,ได้เห็นถึงความตั้งใจของรัฐบาลสภานิติบัญญัติแห่งชาติตลอดจนคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญที่มีความตั้งใจจะให้รัฐธรรมนูนออกมาอย่างมีคุณภาพผมจะนําความรู้ที่ได้ไปเผยแพร่กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ตําบลหมู่บ้านโดยผ่านทังขอ,งของกระจายข่าวและการจัดประชาคมสิ่งที่ผมประทับใจในการจัดอบรมในครั้งนี้ก็คือเ,อเห็นความจริงใจของสภานิติบัญญัติแห่งชาติที่ให้ความสําคัญกับผู้นําท้องถิน่นไม่ว่าจะเป็นผู้บริหารครูอาจารย์กำนันผู้ใหญ่บ้านตลอดจนผู้นํา สิ่เราเป็นพื้นบ้านและเจ้าหน้าที่ของสภพานิติบัญญัติแห่งชาติที่ให้ความเป็นกันเองและดูแลพวกเราอย่างดีเป็นต้นมาตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ครับครับสวัสดีครับผมลังสรรนะครับเจียระไนนะครับเป็นตัวแทนจากจังหวัดสมุทรสาครนะครับแล้วก็ตําแหน่งนายกเทศมนตรีครับตำบลท่าจีนครับอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครนะครับสิ่งที่นะครับเราได้มากันในวันนี้ก็ต้องถือว่านะครับเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์ นเนื่องจากว่าเราจะได้ทราบถึงนะครับแนวคิดนะครับของรัฐบาลรวมทั้งสภานิติบัญญัติแห่งชาตินะครับที่จะ,ะขับเคลื่อนในเรื่องของการปฏิรูปประเทศนะครับว่าในส่วนนี้นะครับท่านจะาวางกฎหมายที่จะใช้กับคนทั้งประเทศไว้อย่างไรเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องถือว่ามีความสําคัญนะครับแล้วก็พวกเราในฐานะที่ เป็นผู้บริหารท้องถิ่นรวมทั้งอ,อีกหลายๆพักส่วนที่มาร่วมกันในวันนี้เนี่ยก็จะได้รับรู้รับฟังนะครับแล้วก็นําไปประชาสัมพันธ์บอกต่อให้นะครับในฐานะที่เป็นผู้นําชุมชนนะครับแล้วก็ได้รับเชิญในฐานะวิทยากรบ้างนะครับก็จะได้เอาประเด็นต่างๆนะครับที่เป็นความรู้นะครับไปให้กับนักศึกษ นิสิตนักศึกษานะครับที่อยู่ในพื้นที่ด้วยนะครับเพราะว่าในส่วนของจังหวัดสมุทรสาครนั้นก็ค่อนข้างที่จะมีในเรื่องของประชากรที่ค่อนข้างจะหนาแน่นนะครับแล้วก็มีหลายพักส่วนที่อาจจะมีความเชื่อมโยงกันนะครับในเรื่องของการที่จะต้องใช้องค์ความรู้ในการที่จะไปพัฒนานะครับในเรื่องของเศรษฐกิจนะครับรวมทั้งในเรื่องของสังคมนะครับที่ความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ด้วยนะครับคือ <og> ในส่วนความประทับใจนะครับก็ต้องกลับเรียนว่า ในฐานะที่เป็นส่วนท้องถิ่นเนี่ยก็รู้สึกประทับใจกับคณะกรรมการที่ได้จัดโครงการนะครับเนื่องจากาพวกเราเนี่ยค่อนข้างที่จะห่างไกลในเรื่องของข้อมูลนะครับเราก็รับฟังจากประเด็นปัญหาจากสื่อมวลชนเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราได้มาในวันนี้ก็จะทําให้เรามีความชัดเจนนะครับแล้วก็มีความเข้าใจในเรื่องของอสิทธิต่างๆนะครับรวมทั้งประเด็นกฎหมายที่เราสงสัยนะครับเราคิดว่าน่าจะเป็นการ ที่จะได้ข้อมูลอีกด้านหนึ่งของเราด้วยในการที่จะนําเสนอฝากไปยังสภานิติบัญญัติแห่งชาตินะครับให้ได้รับรู้รับทราบถึงประเด็นที่เรามีความกังวลนะครับมีความห่วงใยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากจะเป็นการที่จะให้พวกเราครับได้มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะครับผมคิดว่าสภานิติบัญญัติแห่งชาติก็คงจะยินดีรับฟังนะครับในทุกๆประเด็นนะครับในทุกๆหัวข้อกับพี่น้องที่มาร่วมในการที่จะร่วมโครงการในวันนี้นะครับก็ต้องขอบพระคุณคณะ จัดงานโครงการทั้งนี้ทั้งหมดนะครับที่มีส่วนร่วมในการให้เกิดกิจกรรมดีๆอย่างนี้ขึ้นครับขอบพระคุณมากครับครับสวัสดีครับผมประพันกรจันยงครับตัวแทนจากสภาทนายความจังหวัดเพชรบุรีฮะตำแหน่งก็เป็นทนายความอยู่ในจังหวัดเพชรบุรีก็รู้สึกนะครับที่ได้มาร่วมกระบวนการในการอบรมผู้นําประชาธิปไตยในวันนี้ก็ได้รับความรู้นะครับว่าสภานิติบัญญัติแห่งชาติเนี่ยมีหน้าที่ทําอะไรกันบ้าง นอกจากการมีหน้าที่ทําอะไรแล้วเนี่ยก็ยังได้รับว่าเขาได้ทําอะไรไปได้แล้วบ้างนะครับสิ่งเหล่านี้แหละฮะที่ประชาชนพวกเราเนี่ยไม่ค่อยได้รับรู้รับทราบกันว่าในขณะที่ทางรัฐบาลแล้วก็ทางสภานิติบัญญัติแห่งชาติเนี่ยได้ทํางานกันอย่างขมักขม้นนะครับแล้วก็ได้ผ่านกฎหมายหลายฉบับนะซึ่งมีความสําคัญกับประชาชนพี่น้องคนไทยเรานะครับก็ในส่วนของการที่ได้รับความรู้ในครั้งนี้นะฮะ ก็จะนําเอาสิ่งที่ได้รับเนี่ยฮะไปเผยแพร่ให้กับพี่น้องประชาชนในจังหวัดพิจิตรนะครับโดยผ่านสภาทนายความจังหวัดพิจิตรเนี่ยทำกระบวนการร่วมกับทนายความประจําอําเภอต่างๆนะครับก็คงจะลงพบปรพบปะบประชาชนนะครับและที่สําคัญก็คือในการเผยแพร่เรื่องการที่เราจะต้องลงมติรับร่างรัฐธรรมนูญน,นะครับที่ผ่านมาเนี่ยประชาชนเนี่ยไม่ทราบหรอครับว่ากฎหมายเนี่ยเป็นอย่างไร แล้วการที่จะให้ประชาชนไปนั่งอ่านนั้นนะก็คงจะเป็นสิ่งที่ยากนะครับเพราะว่าประชาชนแต่ละคนนั้นก็มีหน้าที่การงานนะครับข้อสําคัญคือเมื่ออ่านรัฐธรรมนูญแล้วรู้เรื่องหรือไม่นะเพราะฉะนั้นในฐานะที่เราเป็นทนายความเนี่ยก็คงจะต้องไปอธิบายตัวบทกฎหมายที่เกี่ยวเนื่องเกี่ยวกับรัฐธรรมนูญเนี่ยให้ประชาชนนั้นให้ได้รับทราบแล้วก็รับฟังนะครับในส่วนของความประทับใจนะฮะก็เมื่อวานนี้ได้ไปร่วมก,กระบวนการมีส่วนร่วมของภาคประชาชนที่อำเภอบ้านลาดนะฮะ ก็ได้เห็นท่านรองประธานสนชเนี่ยท่านได้ให้โอกาสประชาชนเป็นอย่างยิ่งนะฮะเพราะนั้นท่านไม่เคยปิดกั้นคำถามหรือแม้กระทั่งแทรกมาในระหว่างที่จะมีคำถามของอีกคนหนึ่งมีประชาชนอีกคนหนึ่งเดินเข้ามาแล้วก็ขึ้นมาถามที่ไม่แต่ท่านก็ยินดีที่จะให้ให้ท่านประชาชนท่านนั้นถามแล้วก็ท่านก็ได้ตอบทุกประเด็นคำตอบสิ่งเหล่านี้นะฮะที่มีความสำคัญของประเทศมากยิ่งขึ้นเลยที่การที่ให้กระบวนการการมีส่วนเรื่องของภาคประชาชนเนี่ย ได้ร่วมการแสดงความคิดเห็นการแสดงออกได้พูดถึงปัญหาและความต้องการของประชาชนอย่างแท้จริงนะครับก็อันนี้ก็เป็นความประทับใจที่กระผมได้รับจากการอบรมในครั้งนี้ครับขอบคุณครับ